อาจารย์ที่อ้างว่าเป็นคณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังทั่วประเทศบอกว่าอย่างนี้ การนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งอาจมิได้ดำเนินอย่างสุจริตดังจะพบว่ากระบวนการนับคะแนนในหลายหน่วยเลือกตั้งก่อให้เกิดคำถามว่า เป็นไป อย่างถูกต้องหรือไม่เช่นการนับคะแนนการนับบัตรในระหว่างไฟดับการขีดคะแนนบนกระดาษที่ซ้อนพับกันตามประกาศคะแนนของแต่ละหน่วยเลือกตั้งกระทั่งการรวมคะแนนที่แสดงเห็นถึงความคลาดเคลื่อนเป็นอย่างมาก ผมเรียนอย่างนี้นะครับประการนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะออกมาจากมันสมองของคนที่สอนนิติศาสตร์ ท่านผู้ชมครับ คำว่าการนับคะแนนอาจมิได้ดำเนินอย่างสุจริต คำว่าอาจ แปลว่ามันใช่ก็ได้หรือมันแปลว่าไม่ใช่ก็ได้ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการนับคะแนน ในระหว่างการนับคะแนนเนี่ย ที่ชลบุรี เขตหนึ่งนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ กระแสไฟฟ้าดับแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำยังไง เขาก็ถ้านับไปแล้วก็แล้วไปถ้ายังนับไม่เสร็จเขาก็ให้หยุดไว้ก่อน ซึ่งระหว่างการหยุดเนี่ยเขาก็ต้องบอกกับตัวแทนที่เป็นตัวแทนของพรรคการเมือง อย่างน้อยก็ต้องมีตัวแทนของพรรคประชาชนนี่แหละครับไปอยู่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นด้วย เพื่อบอกกล่าวให้รู้ว่าเราจะหยุดนับคะแนนตรงนี้ก่อนไฟฟ้าติดเมื่อไหร่เราค่อยมานับคะแนนต่อ และพอไฟฟ้าติดปุ๊บก็นับคะแนนกันต่อครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวแทนซึ่งเป็นผู้สังเกตการจากพรรคประชาชนก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละครับ แล้วอาจารย์เหล่านี้ซึ่งไม่ได้นั่งอยู่กับที่ใช้คำว่าอาจจะมิได้ดำเนินอย่างสุจริตได้อย่างไร นี่เป็นอาจารย์นิติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับ ประการต่อมาครับประการที่3การนับคะแนนภาพรวมในระดับชาติที่ดำเนินไปอย่างล่าช้าและคลาดเคลื่อนอย่างสำคัญ ดังจะพบว่าการนับคะแนนในระดับชาติหยุดอยู่ที่จำนวน94%ทั้งที่การนับคะแนนในระดับหน่วยเสร็จสิ้นไปภายหลังการเลือกตั้ง แต่แม้จะผ่านไปหลายวันแล้วทางกกต.ก็ยังไม่สามารถประกาศผลออกมาในขณะที่ผลการเลือกตั้งที่ได้ประกาศอย่างไม่เป็นทางการก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้น ดังจะพบว่าจำนวนบัตรของการเลือกตั้งสสเขต และการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากทั้งที่เมื่อบุคคลเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้งมาจำนวน2ใบหากจะมีความคลาดเคลื่อนระหว่างจำนวนบัตรก็ไม่ควรมีความแตกต่างมากดังที่เกิดขึ้น ผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ มันเป็นหน้าที่ของอาจารย์คณะนิติศาสตร์นะครับ ที่มาวุ่นวายกับเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย อาจารย์สอนหนังสือไม่ใช่เหรอ หน้าที่ของตัวเองคืออะไร ไอ้นี่เป็นเรื่องของผู้สมัครเขา ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้ง เขาเห็นว่ามันมีความแตกต่างมีความผิดปกติวิสัยอะไรเกิดขึ้นเขาเป็นผู้เสียหายเขาก็ไปฟ้องสิครับ ใช้ช่องทางของกกต.นั่นแหละครับขอให้มีการนับคะแนนใหม่ไม่ใช่หน้าที่อาจารย์ครับ มีหน้าที่สอนหนังสือสอนไปอย่าทะลึ่งมายุ่งกับเรื่องของผู้สมัครรับเลือกตั้งเขา นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ การรวบรวมและการจัดเก็บกล่องลงคะแนนที่อาจมิได้กระทำการอย่างถูกต้องและมีเงื่อนงำดังจะพบว่าในการรวบรวมและจัดเก็บของคณะกรรมการประจำหน่วยมิได้ดำเนินไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัดหรือการเคลื่อนย้ายและการจัดเก็บกล่องคะแนนที่ทำให้เกิดความสงสัยว่าอาจจะเปิดโอกาสให้มีการใส่บัตรลงคะแนนลงไปในกล่องคะแนนได้ ก็นี่ไงครับท่านผู้ชมครับเขาถึงต้องมีบาร์โค้ดถึงต้องมี QR code ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อจะได้ตรวจสอบได้ว่าบัตรนี้เนี่ยมันบัตรจริงหรือมันบัตรปลอม จบปริญญาโทซะเปล่า ทำไมช่างไม่รู้อะไรเลยกับเรื่องง่ายๆแค่นี้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปเขียนข้อความเหล่านี้อ้างว่าเป็นคณาจารย์ที่สอนนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ใครที่มีรายชื่ออยู่ในนี้เนี่ยต้องทบทวนตัวเองนะครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อคุณเห็นว่าประเด็นเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีปัญหา ในทางทฤษฎีในทางปฏิบัติคุณควรจะต้อง ไปตรวจสอบกับกกต.ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่คุณอยู่ดี มันเป็นหน้าที่ของผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่งก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย คุณอาจจะอ้างว่าคุณเป็นประชาชนคุณเสียสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ประชาชนนะครับ ทำไมผมไม่เห็นว่ามีความผิดปกติล่ะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับว่ามีความผิดปกติในการนับคะแนนตรงไหนอะไรยังไง มีไหมครับพี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องให้กกต.รีบนับคะแนนโดยเร็วและให้ตั้งรัฐบาลให้ได้โดยไว ไม่มีหรอกครับเพราะผู้คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เขามีสมองครับเขาไม่ได้มีสมองเพียงแค่ไปเลียนแบบคนนู้นคนนี้มาหรือว่าใครสั่งให้ทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น สมองของผู้คนประเทศนี้เขาคิดได้ว่ากกต.เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นกกต.เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองไป เราไม่ใช่ผู้เสียหายเราไม่เสือกครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่เสือกกับกกต.ครับท่านผู้ชมก็คงไม่มีใครเสือกแล้วครับกับกกต.เพราะปล่อยให้กกต.เขาทำหน้าที่ของเขาไป แล้วไอ้อาจารย์เหล่านี้มันเป็นใคร ท่านผู้ชมที่รักมันเป็นใครครับมันเที่ยวมาชี้นิ้วบอกให้กกต.ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เขาเรียกผิดมารยาทในทางวิชาการนะครับท่านผู้ชมครับ มารยาทในทางวิชาการเนี่ยเขาจะไม่แสดงตัวเที่ยวไปเสือกเรื่องนู้นไปเสือกเรื่องนี้ไปยุ่งเรื่องนั้นไปยุ่งเรื่องนี้นักวิชาการเขามีหน้าที่ค้นหาองค์ความรู้ ในประเทศนี้ในแผ่นดินนี้ ไม่ต้องไปเอียงเข้าข้างพรรคการเมืองหรอกครับ ผมไม่ได้อเจาะจงนะครับว่าหมายถึงใครแต่มีบางคนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะนึกภาพออก ไอ้หมอนี่เคยอยู่นิด้า สุดท้ายอยู่ไม่ได้ท่านผู้ชม ไปหาเหตุเองก็แล้วกันว่าเพราะอะไร รายชื่อคณาจารย์ที่ลงนาม มีทั้งจากเชียงใหม่ จากจุฬา จากธรรมศาสตร์จากขอนแก่น จากวลัยลักษณ์ จาก แม่โจ้ มีทั้งศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนท่านผู้ชมครับผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ เห็นไหมครับท่านรู้จักบทบาทของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนดีใช่ไหมครับ ที่ว่าความไปว่าความมาตัวเองก็ถูกข้อกล่าวหาตอนนี้ก็ติดคุกอยู่นั่นแหละครับ25 คดีท่านผู้ชมครับ และยังมีอิสระด้วยนะครับคนที่เป็นอิสระไม่สังกัดอะไร มีสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติสวทชคุณเป็นข้าราชการนะครับสวทชเนี่ย ถ้าคุณเป็นข้าราชการระวังคุณจะมีความผิดทางวินัย แต่ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ใช่คุณเป็นพนักงานราชการความผิดมันก็จะเบาบางลงไป มีนิติศาสตร์ม.อุบลราชธานี มีนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะมนุษยศาสตร์มรพ.หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ท่านผู้ชมที่รัก โปรแกรมวิชาศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย รัฐศาสตร์จุฬา ภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง มีประชาชนด้วยนะครับ ข้าราชการอาจารย์เกษียณอายุคณะอักษรศาสตร์จุฬา มูลนิธิศูนย์ข้อมูลชุมชน คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนผมจะไม่เอ่ยชื่อแต่เอ่ยสังกัดให้ท่านผู้ชมลองคิดดูกันแล้วกัน คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้าราชการบำนาญ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร มีนักคิดนักเขียนมีข้าราชการบำนาญมีฟรีแลนซ์มีมหาวิทยาลัยนครพนมคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน คณะนิติศาสตร์เชียงใหม่ New York University อาบูดาบี ที่ปรึกษากฎหมาย มีคณะวิจิตรศิลป์ก็มา มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มา มากันไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับสารพัดสารพันรวบรวมกันเข้ามาผมไปไล่เรียงดูแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้มันจะมีเคสกรณีสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการเคลื่อนไหว ในประเด็นต่ออายุหรือว่าอายุในการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จำได้ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งชื่อคล้ายๆนี่แหละครับออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ผมย้ำนะครับท่านผู้ชมครับนักวิชาการ คุณอย่าเสือกได้ไหม คุณจะให้องค์ความรู้อะไรกับพี่น้องประชาชนคุณทำไปเถอะตามหน้าที่คุณหน้าที่คุณไม่ได้มีการระบุไว้เลยว่าการเป็นนักวิชาการต้องสามารถแถลงการเรียกร้องกกต.ได้4ข้อ เขาเรียกเสือกเกินภาระความจำเป็นในการเป็นนักวิชาการนะครับท่านผู้ชมครับ และบรรดานักวิชาการทั้งหลายที่เป็นหน้าสลอนออกทีวีอยู่ทุกวันเนี่ยกรุณาดูตัวตนของตัวเองด้วยผมอยากจะตั้งคำถามซะเหลือเกิน นักวิชาการหลายต่อหลายคนด้วยกันคุณเอาเวลาที่ไหนไปสอนหนังสือเด็ก คุณออกทีวีแม่งทุกช่องเลย เอาเวลาที่ไหนครับ ผมอยู่ในวงการโทรทัศน์ผมทราบดีครับว่าการออกรายการแต่ละครั้งแต่ละครั้งคุณต้องไปถึง สถานที่หรือว่าสตูดิโอก่อนอย่างน้อย1ชั่วโมง ถ้าเป็นรายการสดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรายการเทปเนี่ยมันจะมีการเทคการนู่นการนี่ก็บวกไปเลยว่าเวลาจัดรายการประมาณ2ชั่วโมงแล้วคุณต้องไปถึงก่อนอีก1ชั่วโมงรวมแล้ว3ชั่วโมงคุณเอาเวลาที่ไหนไปสอนหนังสือเด็ก คุณบ้าโทรทัศน์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณอยากจะออกทีวีจนตัวสั่นละลิกละลิกอย่างนั้นเลยเหรอครับ คุณอยากจะขายไอเดียสมองน้อยๆของคุณ จากสิ่งที่คุณไปเรียนรู้มาจนกระทั่งจบ PhD มาแล้วอยากจะให้ประเทศไทยเป็นอย่างที่คุณเรียนหนังสือมาแค่นั้นเหรอครับ คุณปล่อยคุณส่งเสริมให้เด็กติดคุกกี่คนแล้วคุณไม่มีสามัญสำนึกในความเป็นนักวิชาการบ้างเลยเหรอครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับกรุณาอย่าทะลึ่งแสดงตัว ว่าหมายถึงคุณเด็ดขาดเพราะคุณต้องรู้ตัวคุณเป็นนักวิชาการ เราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ยุคพฤษภาธมิฬท่านผู้ชมนักวิชาการเหล่านี้ผมก็รู้จักมักคุ้นกันดีครับบางคนเคยนั่งทำรายการด้วยซ้ำไปทำรายการด้วยกันนี่แหละ บางคนก็เผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมาซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะคิด ว่าผมเนี่ยจะเป็นพวกเดียวกับเขา ผมก็ลองนั่งฟังดูเขาก็บริพาทสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างร้ายแรงจนเกือบจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนั้น แต่ผมก็ต้องนั่งทนฟังเขาพูดจนกระทั่งจบไปจากนั้นเราก็ไม่ต้องคุยกันอีกต่อไป นี่คือการเปลือยธาตุแท้ของคนที่อ้าง ว่าตัวเองเป็นนักวิชาการ ท่านผู้ชมที่รักครับนักวิชาการเก่งๆเนี่ย เขามีหน้าที่ในการที่จะต่อยอดองค์ความรู้จากงานวิจัยที่เคยมีไว้แล้วในประเทศนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการสอนหนังสือเด็กแค่นั้นเอง เขาไม่มาทำอย่างนี้หรอกครับมาลงชื่อมาลงนามเรียกร้องให้กกต.ทำนู่นทำนี่ทำนั่น คุณเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า คุณอาจจะอ้างว่าคุณรักประเทศชาติแต่คนอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศนี้เขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเขาก็รักประเทศชาติเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงออกอะไรก็แล้วแต่ตามระบอบสิทธิของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณแสดงออกได้ไม่ใช่ปัญหา แต่อย่าให้มัน over acting จนเลยเกินเลยจากคำว่านักวิชาการ มันจะเสียทั้งหมดนะครับ บรรดาคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยจะเสียหายทั้งหมดทุกวันนี้ท่านผู้ชมที่รักครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่าใครต่อใคร ที่พร้อมจะพลีกายให้กับพรรคส้ม ทยอยกันออกหน้าออกตามาสนับสนุนกิจกรรมของเด็กๆแต่ที่ผมแปลกใจคืออะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับ เป็นนักวิชาการที่อ้างว่ามาจากคณะนิติศาสตร์ ซึ่งคุณต้องสอนกฎหมายให้กับเด็กๆแต่คุณกลับไปเอาเหตุผล เรื่อง ไม่เป็นไปตามหลักโดยลับโดยที่คุณยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมา คุณไปเอาเหตุผลเรื่องอาจจะไม่มีการสุจริตในการจัดการเลือกตั้ง ไปเอาเหตุผลเรื่องของการนับคะแนนในภาพรวมไปเอาเหตุผลเรื่องการรวบรวมและการจัดเก็บกล่องลงคะแนนมาใช้เพื่อเรียกร้องให้กกต.ปฏิบัติ ผมถามด้วยความเคารพไอ้ที่ผมหยิบยกมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของนักวิชาการเลยครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกเสือกนะครับ เสือกไปยุ่งอะไรกับกกต.เขา มันคือภาระคือการปฏิบัติตามปกติของกกต.ซึ่งย่อมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่ใช่นักวิชาการครับ คนละอย่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักวิชาการเนี่ยคุณต้องตระหนักให้ดีว่าคุณกำลังก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมา คุณไม่ปฏิบัติตามครรลองคลองธรรมเพราะเรื่องแต่ละเรื่องมันสามารถร้องผ่านกกต.ได้คุณเป็นนักนิติศาสตร์คุณสอนกฎหมายแต่คุณกลับทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายกฎหมายเขามีอยู่แล้วว่าให้ร้องกับกกต.แต่คุณก็ไม่ทำเสือกจะไปร้องให้เอาผิดกับกกต.เพื่ออะไร นี่คือนักวิชาการเหรอครับท่านผู้ชมครับ ถอยกลับไปนะครับไปอยู่ในจุดที่คุณควรจะอยู่ อย่าแสดงออกอย่างออกหน้าออกตามากเกินไปว่าคุณเนี่ยเป็นนักวิชาการสีส้ม ประเทศนี้ไม่ต้องการนักวิชาการที่ ไม่มีความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ กลับไปอยู่ในจุดเดิมของตัวเองครับ เด็กมันจะได้ไม่ตราหน้าด่า ว่ามึงเป็นนักวิชาการสอนกฎหมายแต่เสือกไม่ทำตามกฎหมายแล้วมึงจะมาสอนกูได้ยังไง กลับไปนะครับอย่าให้เด็กมันตั้งคำถามนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ฝากน้องๆหนูๆด้วยนะครับน้องๆที่เรียนหนังสืออยู่กับอาจารย์ที่มีรายชื่ออย่างที่เขาประกาศออกมาแล้วจะเป็นจุฬาจะเป็นขอนแก่นเป็นเชียงใหม่เป็นราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเป็นมอ.เป็นที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าน้องเห็นรายชื่อของอาจารย์ที่สอนน้องอยู่ น้องช่วยถามเข้าในห้องเรียนหน่อย อาจารย์ครับอาจารย์คะ ถ้าอาจารย์ไม่เคารพกฎกติกาซึ่งเขาบอกว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของกกต.อาจารย์ไปเขียนเขาออกแถลงการแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้เป็นหน้าที่ของอาจารย์เลย อาจารย์ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วอาจารย์จะมาสอนหนูได้ยังไงคะ ตั้งคำถามเหล่านี้กับอาจารย์เหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอาจารย์เหล่านี้ไม่มีคำตอบน้องทำหนังสือถึงอธิการบดีครับ เอารายชื่อเหล่านี้พาดพิงและส่งไปถึงอธิการบดีได้เลยว่าให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดกับอาจารย์เหล่านี้เพราะไม่รู้หน้าที่ของตัวเองแล้วน้องหรือหนูจะจบมาอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าอาจารย์มาฝักใฝ่การเมืองมากสักขนาดนี้ท่านผู้ชมที่รัก